กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพ กระผมสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์สมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นขอเรียน เสริมความเห็นของท่าน ประธานวุฒิสภาเมื่อสักครู่ ที่เกี่ยวกับ ข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญ ไม่ให้สมาชิกวุฒิสภา เป็นเจ้าของหุ้น ที่เกี่ยวข้องกับสัมปทาน หรือสื่อ โดยผมเห็นสอดคล้องกับท่าน ประธานว่า หุ้นกู้นั้นผู้ซื้อเป็นเจ้าหนี้ ไม่ได้เป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้น ในเชิงการตีความแล้ว น่าจะถือว่า ไม่ได้เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นหรือเป็นเจ้าของ เป็นเพียงเจ้าหนี้คือผู้ซื้อหุ้นกู้ก็มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ ตามที่ได้ ดำเนินการไว้ ผมขอเรียนท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมาธิการ ใน ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ของ คณะกรรมาธิการ เศรษฐกิจการเงินและการคลัง โดยในเบื้องต้นขอ แสดงความชื่นชมที่ได้ ทำข้อสรุปได้เป็นอย่างดี ทั้งจากการนำเสนอของกรรมาธิการและจากผู้ชี้แจง ผมขอ เรียนว่าข้อเสนอ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การจัดการตราสารหนี้ที่มีปัญหา โดยเสนอแนะให้มีกลไกการบริหาร สำหรับ ตราสารหนี้ที่มีปัญหาขึ้นมา โดยเฉพาะ และได้เสนอทางเลือกสองทาง คือผ่าน บริษัทบริหารสินทรัพย์ซึ่ง เป็นกลไกที่มีอยู่แล้วแต่ว่าดำเนินการเฉพาะในเรื่อง ของสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ จากสถาบันการเงิน กับอีกทางหนึ่งคือ ให้มีการตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมา และดูเหมือนว่าแนวโน้มความเห็นของคณะกรรมาธิการนั้นก็ อยากจะให้มีการตั้งองค์กรใหม่ ผมอยากตั้งเป็นข้อสังเกตว่า ถ้าหากว่าเป็นไปได้ถ้าหากว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์เดิม จะขยายขอบเขตมาดำเนินการในเรื่องของการบริหาร จัดการ กับตราสารหนี้ที่มีปัญหาอยู่ด้วย ก็ทำให้ไม่จำเป็นจะต้องมี องค์กรใหม่ เกิดขึ้น ถึงแม้ว่า จะ ไม่ได้เป็น เนื้อหาหรือลักษณะของหนี้ที่เป็นแบบเดียวกัน แต่ความ สามารถหรือประสบการณ์ในการ แก้ปัญหาในเรื่องของหนี้ มีอยู่เดิมอยู่แล้วถ้าหากว่าได้ขยายขอบเขต ของบริษัทบริหารสินทรัพย์เดิม ไปได้ ก็จะ เป็นการดีและก็เร็วขึ้นไม่จำเป็นจะต้อง จะตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่ สำหรับข้อเสนอแนะข้อที่สองในเรื่องขององค์กรค้ำประกัน หุ้นกู้นั้น ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าจะได้เปิดโอกาสให้ ธุรกิจระดับรองๆลงมา ที่อาจจะยังไม่มีความสามารถในการออกหุ้นกู้ได้ เมื่อมีการค้ำประกัน หุ้นกู้มีองค์กรขึ้นมา เหมือนกับการ ค้ำประกันให้กับ เอส เอ็ม อี ในกรณีขอขอสินเชื่อ โดยบริษัท ค้ำประกัน สินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดกลางขนาดย่อม ก็จะทำให้บริษัทขนาดกลางขนาดย่อมมีโอกาส ได้ออกหุ้นกู้ ออกมาได้เพราะว่า มีองค์กรค้ำประกันในการค้ำประกันหุ้นกู้นั้น ส่วนข้อเสนอ ในเรื่องของการให้มีตัวกลาง ลงทุนในหุ้นกู้ผลตอบแทนสูงนั้น ผมเองยังมี แนวโน้มที่อยากจะให้ ลองพิจารณาดูว่า กองทุนรวมในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่า จะมีข้อจำกัดในการลงทุนและมีนโยบายในการลงทุนที่อาจจะไม่ครอบคลุม จะมีแนวทางใดหรือไม่ที่จะทลายข้อจำกัด ของกองทุนรวม และก็ แนะนำให้กองทุนรวม เข้ามาลงทุนในขอบข่ายที่กว้างขวางขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวกลางการลงทุน เพิ่มเติม เพราะว่า ถ้าใช้กลไกที่มีอยู่แล้ว ได้ก็สมควรที่จะใช้ไป แต่ถ้าหากว่ามีข้อจำกัดจริงๆก็ไม่ได้ขัดข้องในการที่จะให้มีองค์กรตัวกลางเพิ่มเติม ผมขออนุญาต เรียนเสนอตั้งข้อสังเกตเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ